สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
อุ๊ย SMS อะไรเนี่ย คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวนี้เวลามดเห็น SMS เข้ามาเนี่ยมดก็จะคิดไว้ก่อนเลยนะคะว่าเป็น SMS ของแก๊งมิจฉาชีพหรือเปล่า เพราะทุกวันนี้ภัยสังคมที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีเนี่ยก็มีเยอะมาก ซึ่งเราเองก็ต้องรู้ทันกลโกงเหล่านี้ด้วย วันนี้มดมีเรื่องราวเกี่ยวกับการป้องกันภัย SMS จากสำนักงานกสทช ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ร่วมรับผิดชอบในการกำกับดูแล เกี่ยวกับมาตรการและวิธีป้องกันภัยทางสังคมที่มาพร้อมกับการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างมากมายในปัจจุบัน ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ภัย SMS ป้องกันได้ เพียงตั้งสติ รู้เท่าทันกลโกง ไม่คลิกลิงก์ หากสงสัยโทรขอคำยืนยันจากธนาคารหรือหน่วยงานที่น่าเชื่อถือเท่านั้น ตอนนี้มีมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารส่ง SMS ที่แนบลิงก์ไปยังเว็บไซต์ปลอม เพื่อหลอกขอข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า เช่น เลขที่บัตรเครดิต รหัสบัตร ATM Password ซึ่งมีลูกค้าของหลายธนาคารได้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ โดยการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว จนเกิดความเสียหายมาแล้วมากมาย ดังนั้นอย่าหลงเชื่อคลิกลิงก์หรือกรอกข้อมูลใดๆ เนื่องจากธนาคารไม่มีนโยบายส่งลิงก์เพื่อให้ลูกค้ากรอกข้อมูลส่วนตัว หากมีข้อสงสัยหรือไม่แน่ใจเกี่ยวกับบริการ ขอให้ติดต่อสาขาของธนาคารโดยตรงทันที และกรณีที่ได้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้กับมิจฉาชีพไปแล้ว ให้รีบติดต่อสาขาของธนาคารทันทีค่ะ สำหรับรูปแบบการหลอกลวงของแก๊ง SMS ปลอมนั้น จะใช้วิธีที่เรียกว่า Phishing หรือเทคนิคหลอกลวงทางอีเมล SMS หรือหน้าเว็บไซต์ปลอม โดยมิจฉาชีพจะสร้างสถานการณ์ให้เหยื่อเกิดความตื่นตระหนก หรือเข้าใจผิดว่าจะได้รับผลประโยชน์บางอย่าง จนนำไปสู่การกดลิงก์เพื่อหลอกให้กรอกข้อมูลสำคัญ เช่น ชื่อบัญชี รหัสการเข้าบัญชี เลขที่บัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด หรือเปิดไฟล์ที่แนบมากับ SMS ที่มีโปรแกรมประสงค์ร้าย หลังจากนั้นมิจฉาชีพก็จะดักจับรายละเอียดของข้อมูลที่เหยื่อพิมพ์เอาไว้ จนนำไปสู่ความเสียหายต่างๆกับเหยื่อค่ะ โดยลักษณะของการฟิชชิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายนี้จะมีวิธีหลักๆอยู่ 3 แบบคือ 1. หลอกขอข้อมูลส่วนตัวเพื่อเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง เมื่อเหยื่อได้รับ SMS ปลอม อ้างว่าเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของธนาคาร ขอข้อมูลส่วนบุคคล และให้กรอก OTP ที่ได้รับจากโทรศัพท์มือถือ มิจฉาชีพจะนำข้อมูลบัญชีและรหัสผ่าน ไปเข้าระบบการเงินออนไลน์ และโอนเงินไปยังบัญชีของมิจฉาชีพค่ะ 2. หลอกขอข้อมูลบัตรเครดิต เมื่อเหยื่อได้รับ SMS ปลอม แจ้งว่าบัตรเครดิตถูกระงับชั่วคราว และให้เหยื่อคลิกลิงก์ปลอมที่ส่งมาให้ เพื่อปรับปรุงข้อมูลส่วนบุคคลของบัญชีบัตรเครดิต แล้วมิจฉาชีพก็จะนำข้อมูลดังกล่าว ไปสวมตัวตนเพื่อทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ต หรือถูกนำข้อมูลบัตรเครดิตไปซื้อสินค้าออนไลน์ทำให้เหยื่อเป็นหนี้ค่ะ 3. หลอกติดตั้งโปรแกรมมัลแวร์เรียกค่าไถ่หรือสวมตัวตนปลอม เมื่อเหยื่อได้รับ SMS จากมิจฉาชีพที่มีลิงก์ปลอมหลอกให้กดติดตั้งโปรแกรมที่ส่งมากับ SMS เพื่อความปลอดภัยของโทรศัพท์มือถือ เมื่อเหยื่อหลงเชื่อ กดลิงก์ติดตั้งโปรแกรมมัลแวร์แล้ว ข้อมูลต่างๆในโทรศัพท์ของเหยื่อจะถูกเข้ารหัสทำให้ต้องจ่ายเงินค่าไถ่ให้กับมิจฉาชีพ หากต้องการใช้โทรศัพท์มือถือที่ถูกเข้ารหัสเอาไว้ หรือมิจฉาชีพก็จะสวมตัวตนเป็นเหยื่อ และบอกให้กลุ่มญาติหรือคนสนิทโอนเงินไปยังบัญชีของมิจฉาชีพค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อประชาชน สำนักงานกสทช หน่วยงานที่ร่วมดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้ จึงได้แนะนำวิธีสังเกต SMS ปลอมดังนี้ 1. ชื่อผู้ส่ง SMS มิจฉาชีพจะใช้ชื่อผู้ส่งที่มีความคล้ายชื่อของธนาคารหรือสถาบันการเงิน 2. การใช้ภาษาไม่เป็นทางการ ผิดหลักไวยากรณ์ คล้ายกับการใช้โปรแกรมแปลภาษา 3. เนื้อหามีความผิดปกติ ทำให้ตกใจหรือดีใจ เร่งรีบ หลอกให้เราคลิกเปิดไฟล์แนบ หรือขอให้ส่งข้อมูลสำคัญทันที 4. มีลิงก์ให้กด หาก SMS มีลิงก์ให้เรากด โปรดดูที่ชื่อของ URL จะมีตัวหนังสือแปลกๆอยู่ด้วยเสมอ ให้คิดไว้ก่อนว่าเป็น SMS จากกลุ่มมิจฉาชีพ สำนักงานกสทช มุ่งหวังให้สังคมดิจิทัลมีความปลอดภัย ประชาชนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพ ทุกท่านสามารถช่วยแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับแก๊ง call center ได้ที่ call center สำนักงานกสทช โทร 1200 โทรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้ที่โมสพาคุณผู้ชมไปเดินกันที่ตรอกเจริญชัยนะคะ ได้เข้าไปชมบ้านเก่าเล่าเรื่องนะคะ ประวัติศาสตร์ต่างๆ บริเวณนั้น แล้วมาปิดท้ายกันค่ะที่บ้านผัดไทย กับบรรยากาศสุดคลาสสิกอาหารอร่อย ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะตามรอยกันมาได้ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ยังไงสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมกลับมาติดตามกันได้ใหม่ว่าโมจะพาไปที่ไหนกับรายการ Check In in Trend รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่สวยๆ ไปชิมอาหารร้านอร่อยนะคะ แล้วก็ไปซึมซับกับบรรยากาศดีๆ แบบที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อนแบบ one day trip ศุกร์หน้า 10:30 น.ทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 นะคะ แล้วกลับมาเจอกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ